ถ้าเรายังกลัวอยู่แล้วเราไม่เข้าไปทำตรงนั้นเราก็จะยังกลัวอยู่เหมือนเดิมรอบแรก170 170รอบนี้เราจะได้ต่ำกว่านี้ไหมเรากลัวมากตอนผมเปิดซองผมจำได้ลงมาใต้ตึกผมฉีกซองผมดูไม่ถึง770แน่เลยฉีกแบบปั๊บนั่งยืนอ้าปากโอ้830
นี่คือตัวอย่างคลาสสอนสดผ่าน Zoom ที่จัดขึ้นให้ทุกเดือนเพื่อเก็งข้อสอบนะครับสำหรับน้องคอร์สออนไลน์ Full TOEIC มันมีเรื่องน่าสนใจคือเขาคลิกอะไรอะฝึกแป๊บเดียวอาทิตย์2อาทิตย์คะแนน TOEIC พุ่งขึ้นไปเลยเป็น830นะครับกันแนะนำตัวหน่อยตอนนี้เป็นใครทำอะไรอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อกันนะครับก็ตอนนี้ว่างงานแต่เป็น influ ครับทำช่องอยู่ชื่อ Biker Buffet ครับก่อนหน้านี้ก็มีไปทำงานของการบินไทยนะครับทำเป็น ground attendant นะครับดูแลผู้โดยสารภาคพื้นนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าผมเรียนกับพี่ Mob เนี่ยผมเรียนคอร์สแรกเป็นคอร์สที่เจอตัวเลย
6วันนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โหหลายคนบอกว่าภาษาอังกฤษมันน่าเบื่อแต่ผมว่าจริงๆมันมี trick ของมันที่เราจะทำให้แบบเราได้คะแนนสูงนะจริงๆแล้วก็พอหลังจากตอนนั้นผมก็ได้คะแนนมา770รอบแรกสอบรอบแรกเลย770พอผ่านไป 2-3 ปีใช่ไหมพี่ Mob คะแนนมันหมดอายุเราต้องมาสอบใหม่ลองดูซิพี่ Mob มีคอร์สแบบรวดเร็วไหมรวบรัดไหมปรากฏว่าไปเจอคอร์สที่1วันได้พระคัมภีร์พี่ Mob มาเล่มหนึ่งโอ้โหมันมี trick ครับมันมี trick จริงๆ
เราทำอะไรบ้างนอกจากพอเรียนจบปุ๊บอย่างเงี้ยเราฝึกอะไรหรืออ่านอะไรเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่แบบใกล้สอบเชื่อว่าช่วงเนี้ยคนสอบเยอะ
ส่วนตัวผมนะใครจะลองมาทำตามก็ได้คือจะมีช่วงนี้ที่ผมจะอ่านหนังสือแต่ช่วงก่อนสอบเนี่ยผมจะไม่อ่านผมจะ
อือฮึ
relax ให้เต็มที่เลยว่าการสอบ TOEIC เนี่ยสำคัญสุดเลยคือสติสำคัญสุดเลยคือสติรอบแรกเนี่ยไปสอบ770อ่ะเหมือนแบบไอตอน listening มันไวแล้วบางทีเสียงมันอู้อี้เราฟังฮะเขาพูดว่าอะไรนะถ้าเราฮะและเงี้ยเราเอ๊ะและหลุดเลยหลุดเลยหลุดปั๊บทีเนี้ยไปหมดเลยมันจะเละมากอย่างแรกเลยคือก็ทบทวน trick ที่พี่ Mob บอกหลายๆอย่างอันนี้ช่วยได้นะเสียงซ้ำอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องตัดออกอะไรพวกนี้ช่วยได้เยอะมากแล้วก็สำคัญสุดคือสติครับคือสติครับถ้าเคยเรียนพี่ Mob ว่าเราต้องจิ้มนะว่าข้อนี้เราจิ้มทีละ choice แล้วฟังเอ้ยไม่ใช่เราเลื่อนต่อเลยไปข้อนี้เลื่อนต่อไปข้อนี้อันนี้ได้ผลจริงช่วยได้เยอะมากในการที่เราจะใช้ในการทำให้คะแนน TOEIC มันสูงนะครับเพราะ part listening จริงๆอ่ะง่ายกว่า part reading ว่า reading เนี่ยมันไม่ทันจริงๆนี่ผมไปสอบล่าสุดที่ได้830 reading ผมไม่ทันนะพยายามแล้วแต่แบบมันก็ไม่ทัน
ไม่ทันกี่ข้อครับ
part สุดท้ายเลยพี่ Mob นิดเดียวจริงๆประมาณแบบมัน part สุดท้ายคือมันหลายๆข้อไงพี่หนึ่งข้อใหญ่อ่ะมันย่อยเป็นหลายๆข้ออีกอ่ะมันไม่ทันตรงนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
trick ที่พี่ Mob ให้อ่ะมันมีประโยชน์นะมากๆเลยด้วยเรื่องของ reading เนี่ยพวกในส่วนของ grammar อะไรบางทีเราไม่ต้องไปจำคำศัพท์หรอกมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะผมพูดตรงๆว่าคำศัพท์ที่เขาให้มาในข้อสอบบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้เลยเรารู้แค่ว่ามันทำหน้าที่เป็นอะไร
อ่า
noun verb adjective adverb แค่นั้นพอ
อ่าแล้วมีอ่านหนังสือเพิ่มหรือว่ามีฝึกแนวข้อสอบก่อนสอบไหม
ผมอ่านคัมภีร์พี่ Mob อะ1,990เล่มเล็กๆอะผมเอามานั่งทวนนะมานั่งใช่
เก็ตบุ๊ก
pocket book มานั่งทวนเอาว่าการลืมนะว่าโอเคใน part listening เราต้องยังไงบ้างนะ reading เราต้องทำยังไงบ้างนะแต่ละ part มีไอเดียหลักในการทำข้อสอบยังไงผมเชื่อว่าจริงๆคนไทยไม่มีใครชอบ grammar แน่นอนเพราะ grammar เป็นเรื่องที่เข้าหัวยากมากเราก็ใช้
อืม
trick พวกนี้ในการทำข้อสอบ
ดึงทุกอย่างมาไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนดินสอนิดหน่อยการข้ามข้อที่มันแบบหลุดรู้ตัวเร็วว่าหลุดแล้วรีบข้ามอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ แนะนำให้เอาเสื้อหนาวไปด้วยเพราะว่ารอบนี้ใส่เสื้อหนาวไปนั่งสอบยังนั่งสั่นเลยพี่ Mob หนาวมากเพราะมันหนาวเราสมาธิเราหลุดหมดเลยนะมันแย่มาก
รู้สึกข้อสอบมันยากขึ้นประกัน
โอ้โห คนละเรื่องเลยเหมือนเขาลดข้อง่ายไหมอ่ะเราก็เพิ่มข้อยากนะ
แสดง ถูกต้องนะครับ
คะแนนเดิมเราทำมา770เราก็ไม่อยากให้มันต่ำกว่า770แล้วจะยื่นลูกเรือรอบนี้ก็อยากได้สัก800
อืม
up นั่นได้คะแนนดูสวยๆหน่อยพอหลุด listening เอาแล้วใจแป้วเลยไม่ได้นะ <laughs> ว่า
ถ้าเป็นระดับเลเวลเดิมอะเราน่าจะเกือบเต็มแล้วกันมันขีดเขียนไม่ได้ตัวเนี้ยฮะคีย์ทำให้มันยากเลย
ใช่ เมื่อก่อนตอนเรียนพี่ Mob คอร์สแรกเลยขีดเขียนในตัวข้อสอบได้ตอนเนี้ยไม่ได้ปั๊บโอ้โหเรามันต้องค่อนข้างสติดีกว่าเดิมเยอะ
อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวเราเปิดให้เป็นถึงช่วงถามคำถามแล้วกันเพื่อนๆอยากจะปรึกษาที่ทำได้สดๆร้อนๆเลยแล้วใช้เวลานิดเดียวด้วยอะแบบต้องระวังอะไรคีย์คืออะไรอย่างเงี้ยใช้กันให้เป็นประโยชน์ครับกันสละเวลามาวันนี้
ครับ
แล้วอยากรู้เทคนิคพี่อะค่ะว่าตอน listening อะค่ะคือพี่แบบฟังแล้วฝนทันทีเลยไหมคะหรือว่าติ๊กไว้ก่อนคะ
อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการ manage เวลา ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอเหมือนกัน พอมันพูดแล้วผมปลดเลยอ่ะหลุดอาจจะมีโอกาสจะหลุดข้อต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่มันหลุด
ผมจะจิ้มไว้ก่อนเป็น mark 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 ไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดจังหวะไหนอะเราคิดว่าเฮ้ยเราพอมีเวลาที่จะมันกลับมานั่งฝนได้อ่ะก่อนที่มันจะหมด part listening นั้นเราก็ฝนเลยลอง manage เวลาดูเพราะมันค่อนข้างสำคัญนะครับ
พยายามฝนไปให้ได้พร้อมกับที่เขาพูดใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ยิ่งดีแต่ผมทำไม่ได้ผมจะจิ้มไว้ก่อนจิ้มไว้ก่อนอ่ะเอ้ยอ่ะปึ๊บปึ๊บพอสมมติหนึ่งปั๊บโอเคเรามาฝนปั๊บสองสามอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอยู่ๆเฮ้ยมีช่วงเวลาตรงนี้เราพอฝนได้ก็ไล่ๆฝนให้เสร็จดีกว่า
ใช่
part reading เวลามันน้อยเกินมากๆถ้าเรามามัวแต่ฝน
ค่ะ
listening ปั๊บ reading เราจะเละเลยหลังๆคะแนนเยอะด้วย
จริงๆแบบตอนฝึกเหมือนเรียนกับพี่ Mob อะค่ะก็คือแบบทำได้นะคะแต่ว่าพอลงสนามจริงเหมือนเราตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้งง
ครับ อันจะมีเรื่องหนึ่งนั่นคือเสียงในห้องสอบมันไม่ได้ชัดเหมือนตอนที่เราเรียนกับพี่ Mob ด้วย
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมจะเป็นคนแบบบางทีเข้าห้องสอบปั๊บเราไปกดดันแล้วเฮ้ยเราเดี๋ยวเราทำไม่ได้เราต้องทำให้ดีกว่านี้ทำดีเพราะเราไปจดจ่อว่าเราต้องทำให้ดีอะ
ใช่ค่ะ
กลายว่าเราก็โลกหลุดหมดเลยหลุดหมดเลยก็คืออย่างที่ผมบอกคือเทคนิคในการที่ผมทำคือผม relax ก่อน
แล้วมัน อืม
คือตอนเนี้ยค่ะอยากจะถามเกี่ยวกับ part คำศัพท์การอ่านนะคะก็คือถ้าสมมุติมันเป็น choice ที่วัดเรื่อง grammar เราก็จะพอเดาทางได้ใช่ไหมคะว่าควรตัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเชิงแบบ part ที่เขาวัดคำศัพท์อะค่ะเรารู้แหละว่าเราเตรียมคำศัพท์ไปประมาณนึงแต่พี่มีวิธียังไงที่แบบเออจำคำศัพท์ไปแล้วไม่ท้ออารมณ์แบบกลัวว่าจำไปแล้วแบบมันไม่ออกกลัวที่ออกก็ไม่ได้จำอะไรอย่างเงี้ย
คำศัพท์ในเรื่องยากเพราะว่าท่องแล้วมันไม่ค่อยเข้าหัวแล้วมันเยอะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะเอาอะไรมาออกคำศัพท์เราเอาตรงๆที่ผมไปสอบมาล่าสุดมันก็มีคำศัพท์บางคำที่ผมก็ไม่รู้
อันเนี้ยหนูยังไม่เคยไปสอบแต่ว่ามันเหมือนแบบเราเตรียมตัวระดับหนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าเรากลัวสนามข้างหน้าว่าเรากลัวว่าเราแบบไปแล้วแบบเออเรากลัวทำไม่ได้อย่างที่คาดหวังอะไรประมาณเนี้ยพี่มี trick ในการกำจัดความกลัวไหมอะไรประมาณเนี้ยไม่กล้าไปสักทีพี่มี
อือฮึ
trick ที่แบบเออให้แบบเตรียมแล้วไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรายังกลัวอยู่แล้วเราไม่เข้าไปทำตรงนั้นเราก็จะยังกลัวอยู่เหมือนเดิมจะแนะนำว่าเข้าไปทำเลยครับไม่เป็นไรส่วนตัวเวลาผมมีความกลัวในเรื่องเรื่องหนึ่งผมจะเข้าไปทำตรงนั้นแล้วพิสูจน์ให้ได้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเราไปทำเราอาจจะได้คะแนนดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะความกลัวที่ผมไปสอบรอบล่าสุดที่ได้830เราเข้าไปทำแล้วข้อสอบรอบเนี้ยมันยากกว่าเดิมแล้วก็ เราดันไปหลุดตรง listening ด้วยเอ๊ะรอบแรก170 170รอบนี้เราจะได้ต่ำกว่านี้ไหมเรากลัวมากคือกังวลมากคือค่อนข้างแบบเครียดอะครับแต่สุดท้ายแล้วมันทำออกมาเอ้ยมันก็ทำได้นี่หว่ามันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคืออยากให้ลองแบบไม่ต้องกลัวเข้าไปทำดูบางทีมันอาจจะเกินคาดเราก็ได้เพราะตอนผมเปิดซองผมจำได้ลงมาใต้ตึกผมฉีกซองผมดูไม่ถึง770แน่เลยเพราะด้วยความที่ว่าเรารู้ตัวเราว่าเราพลาดตรงไหนฉีกมาปั๊บนั่งยืนอ้าปากโอ้830 830 คือไม่อยากให้กลัวเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบน่ากลัวเราพลาดเราก็สอบใหม่ได้
เนี่ยครับ
คือใจอะรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้ว90%แต่อีก10%คือความกลัวทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
ก้าวข้ามความกลัวให้ได้พอเราไปสอบแล้วเราจะเริ่มมีความมั่นใจว่าเรารู้แล้วว่าทริคที่พี่ Mob แนะนำแต่ละอย่างอ่ะพอไปใช้ในหน้างานอ่ะเราต้องปรับใช้กันยังไงเพราะว่าบอกตรงๆเลยสิ่งที่ Mob แนะนำไปอ่ะมันใช้ได้แต่เราต้องมาไปปรับใช้ตามสถานการณ์หน้างานเอานะ
อยากได้ trick listening อะครับ reading ตรง part 5ครับ grammar
มา 30ข้อ
แล้วก็ part 7ส่วน part 6เราเท
double passage นี่เวลาทำไม่ได้อ่านหมดนะผมไม่อ่านเลยแบบแทบจะไม่อ่านผมจะดูคำถามก่อนว่าเขาถามอะไรแล้วผมก็สแกนเอาว่าแต่ละอันนะมันมีใจความสำคัญอะไรยังไงที่เราสามารถดึงเนื้อหาตรงนั้นออกมาเป็นคำตอบได้อะ
อยากให้ไล่ตั้งแต่ part 5ก่อนนะที่เป็น grammar 30ข้อที่มันรวมเรื่องคำศัพท์ด้วยที่เห็นปุ๊บตอบปั๊บอย่างเงี้ยกันทำยังไงอ่ะเออ
โอ้ตามที่พี่ Mob ให้พระคัมภีร์ไปเลยอ่ะก็เทคนิค adjective adverb อ่ะ
อ่ะฮะ
มันต่างกันยังไงอ่ะเราจำตรงนั้นไป
อ๋อ แล้วเข้าไปใช้ได้เลยเหรอ
มันใช้ได้นะพี่มัน
โอ้สุดยอด
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มี
เห็นแล้วชื่นใจ
trick แต่ผมอันนี้เช็ค trick เล็กๆน้อยๆนะไปหาฟังมาใน YouTube ก็ได้ว่าเวลาฝรั่งเขาคุยกันอะคลิปพวกฝรั่งทำเงี้ยบางทีมันทำให้เราซึมซับกับคำพวกนั้นไปว่าเขาจะจัดเรียงประโยคแบบไหนพอช่วยได้แต่ trick ที่ Mob ให้อะมันจะบอกเลยว่าเราควรจะต้องจับอะไรวางตรงไหน
อ่าเสิร์ฟ
แต่ต้องท่องนะต้องท่องจำไว้นิดนึง
ไออันนี้ในมุมพี่นะถ้าเรามันจะมีฐานนะใน30ข้อที่เป็น part ห้ามันจะมีข้อง่าย ตีเป็นครึ่งหนึ่งง่ายๆแล้วก็จะมีข้อยากอีกครึ่งหนึ่ง เราต้องมองแล้วก็ทำข้อง่ายให้ได้ก่อนคะแนนเราจะมีฐาน สอบกี่รอบเนี่ยเราก็จะไม่กลับมาแบบสวิงขนาดเนี้ยพอเรามีฐานตรงนั้นเราค่อยต่อยอดไปข้อยากที่กันบอกเมื่อกี้
อ่ะใช่ อ่ะใช่
ไอตัว noun verb adverb adjective ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นฐาน สอบกี่รอบ30ข้ออะอย่างน้อยเราจะทำได้แบบ12 13ข้อขึ้นไปแล้วเออเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันจะเครียดเพราะว่ามันรวมทุกอย่างเลยว่าเราคำศัพท์ก็ไม่ได้ double passage ก็ไม่ได้แบบตัว grammar ก็ไม่ได้เดี๋ยวเราเริ่มจากฐานก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราสร้างฐานก่อนคือเอาตัวที่ง่ายอย่างน้อยเราทำได้ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีกำลังใจแล้วต่อไปมันก็จะเหลือข้อยากที่มันต้องใช้กำลังใจตรงนั้นเอออย่างแรกเลยแม่นเรื่อง word family ก่อน ถ้าแม่นตรงนี้ปุ๊บเราจะมีเวลาเพียงพอในการไปทำ part หก part หกทำถูกด้วยเราจะมีเวลาเพียงพอในการไปทำ reading part เจ็ด
แต่ส่วนมากไม่ค่อยทันกันหรอกครับ
นั่นสิ
part 7 เนี่ย
อืม ของกันก็ไม่ทันแต่กันผ่านนะ830
ผมจำได้ว่าผมดิ่งไป double passage ผมดิ่งไปข้อหนึ่งอะแถวหนึ่งเลยอะแบบไม่ถึงแถวประมาณเนี้ย
อื
เพราะว่าคิดว่าเวลาไม่ทัน
งั้นแสดงว่าข้ อส่วนใหญ่ที่เราทำมาคือถูกเข้าเป้าเพียบเลยอะ
เทคนิคผมคือผมจะเปิดหาก่อนว่าข้อไหนที่ passage มันดูไม่ยากเกินสำหรับเราเรา
อืม
จะพยายามสแกนสแกนสแกนก่อนเอ้ยโอเคถ้าบางอันมันยาวมากเรากว่าจะหาข้อมูลมันหมดเวลาแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ทันเราก็ไปทำข้อที่เราชัวร์ก่อนแล้วอันไหนถ้ามันทันก็กลับมาทำถ้าไม่ทันก็ดิ่งมันก็มีโอกาสถูกอันนี้สำหรับคนที่ไม่ทันนะ
ส่วนใหญ่สัมภาษณ์น้องที่ทำได้ที่ไม่เหมือนกันเออแต่ของกันนี่เน้นเรื่องสติกับ relax มีประโยชน์มากนะคืออันนี้พี่ใช้กับตัวเลยสติคือมันไปถึงตอนที่เราเผลออะเราต้องรู้ว่าเราเผลอด้วยไม่ใช่ว่าเราต้องแบบเพ่งไม่ให้เผลอนะเพราะว่าพี่อะก็หลุดเหมือนกันพี่
ใช่
listening เต็มหลุดเหมือนกันแต่ถ้าหลุดเรารู้ตัวไวอะมันยังมีแกลบให้แก้เกมได้ แล้วก็การพูดมีประโยชน์มากๆเลยอย่างหนึ่งคือมันต้องใส่ให้สุดก่อนที่จะไปสอบจริงแต่วันสอบจริงอะต้องปล่อยทุกอย่างเหมือนกำมาให้สุดแล้วแล้วก็แบบคืนสุดท้ายอะเพื่อทำยังไงก็ได้ให้มันไม่กดดันตัวเองอะมันจะได้ไม่ไปกดดันตัวเองในห้องสอบด้วยสุดยอดแล้วก็ขอบคุณที่
เดี๋ยวมันไปอ้องตอนหลังตอนทำ
ใช่ใช่ช่วงแรกๆจะเป็นช่วงหลังๆนี่เก๋าเกมละเข้าไป
ใช่ใช่เข้าไปเลย
ช่างช่างมันง่ายมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ Mob ด้วยครับ มาอัปเดตคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สกันครับ เคล็ดลับความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยครับ รู้เทคนิคเยอะแล้ว ต้องนำไปใช้จริงในห้องสอบได้ เคยเห็นคอร์สออนไลน์ที่คนสอนนัดมาเจอกันทุกเดือน เก็งข้อสอบให้ผ่าน Zoom ไหมครับ ถ้าเราใช้ TOEIC 650 แต่มีเวลาเตรียมตัวแค่ 1 เดือน แผนเราเป็นอย่างนี้ครับ เรียนเทคนิคในคอร์ส Full TOEIC ให้จบภายใน 2-3 สัปดาห์ เก็บเคสข้อสอบในคอร์ส แล้วเข้า Zoom ที่พี่ Mob จัดให้ทุกเดือน เพื่อฝึกเทคนิคเหล่านั้นให้เกิดความเคยชิน เพราะเวลาอยู่ในห้องสอบไปนั่งนึกสดไม่ทัน 2 step ง่ายๆ แค่นี้เองครับ แก้ปัญหารู้เยอะแต่นำไปใช้ในห้องสอบไม่ได้นะครับ คอร์ส Full TOEIC ราคาพิเศษจากราคาเต็ม 6,680 เหลือเพียง 3,600 เท่านั้น รวมเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC กว่า 150 บทเรียน พร้อม quiz และแนวข้อสอบ มาพร้อมเอกสารและแผ่นพับสรุป grammar ให้ดาวน์โหลด ลงเรียนแล้วอย่าลืมมาเจอกันใน Zoom ครับ พี่ช่วยเต็มที่